ยกนี้ยกสามแล้วครับน่าจะเห็นอาวุธอะไรมากขึ้นแล้วนะครับ เพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชครับแก้มือได้ไม่ได้ครับเจอกับแอดเทวดาต่อสุรัตน์ยกนี้มานี่ประลองกำลังในกันเลยครับแม้ว่าทั้งคู่นี้อาจจะไม่ใช่ในอาชีพครับแต่ว่าอาวุธมวยหลากหลายอ้าวแหมมันมันใกล้เชือกกรรมการดอนชัยเห็นว่ามันใกล้เชือกไปนิดต้องแยกออกมากลางเวทีครับ
อ้าวสู้กันต่อ เพชรบึงกาฬแดงนะครับน้ำเงินแอดเทวดาเล่นล่างมาทีนึงเพชรบึงกาฬเอาเตะไว้ ล็อกไว้ตีไหมตีไหมเพชรบึงกาฬตีเอาเสียไปทีหนึ่งเพชรบึงกาฬ ตั้งมีเฮแล้วมีเฮมีเฮเอาเอาโอ้ตีไปแอดเทวดา เอาเพชรบึงเอามาลุ้นเลยนะครับตีไป แอดเทวดาน้ำเงินไฟแดงเพชรบึงกาฬเอาตีไปแอดเทวดา เพชรบึงกาฬไล่แขนไล่แขนกรรมการแก่แยกสู้กันต่อนะครับ ยกนี้ยกสาม เพชรบึงกาฬแดงน้ำเงินเอ้าโอ้โหต่อยหนึ่งสองเข้าหน้า เพชรบึงกาฬไล่มาแอดเทวดาตีไป เอาล็อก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 ตีมาเอ้าแอดเทวดามา เพชรบึงกาฬล็อกไว้เลยแดงน้ำเงินแอดเทวดาน้ำเงินแอดเทวดาเอ้ากรรมการแกะแยก
มาดูแล้วสองภาคอาจจะไม่พอครับ โอ้โหเป็นคู่ที่ดีมากๆครับใกล้เคียงครับ ผัดกันรุกผัดกันรับมากๆเลยนะครับเพชรบึงกาฬกับแอดเทวดาอ้าวแข้งซ้ายดีดมาครับแอดเทวดาชวนทะเลาะในแล้วครับคีบมาไล่แขนตั้งแขนอ่ะใครยกเสียบไปครับแข้งขวาคืนมาครับ
ลุ้นเลยนี่บุกแล้วบุกแล้วนี่เพชรบึงกาฬนะครับน้ำเงินแอดเทวดาตีไปแอดเทวดา ล็อกไว้ เพชรบึงกาฬตีแอดเทวดาไปเสียบมา แอดเทวดาน้ำเงินนะครับฝ่ายแดงเพชรบึงกาฬ กรรมการแก่แยก ลุยอีกเพชรบึงกาฬขยับมาแอดเทวดาตีว่าอู้ต่อยเล่นลำตัวตีไป แอดเทวดามาเพชรบึงกาฬก็ตีมาด้วยตีไปเสียบไปเลยเพชรบึงกาฬนะครับ มากรรมการแก่แยก ต้องทำแต้มให้ได้ด้วยยกนี้ เพชรบึงกาฬ เสียบไป มา เพชรบึงกาฬล็อกไว้ตีไหมตีไหมไล่แขนไล่แขนเอ้าตีไปแอดเทวดาล็อกบนล็อกบนล็อกบนมาแต่เอ้าเสียบมา กรรมการแยก
<laughs> นี่ครับ อ่ะแหมใครออกก่อนใครออกก่อนใครออกก่อน มาจิ้มหมัดอืดูครับ นายนายกดแขนไว้ไม่ให้ขึ้นครับโอ้โหดูครับชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบกันน่าดูเลยครับคู่นี้
อ่ะมาลุ้นกันต่อครับว่าภาคที่สองจะจบลงแบบไหนครับแต่ดูแล้วออกอาวุธกันแบบนี้ไม่พอละครับสองภาคอ้าวสองนาทีกับอีกสามสิบห้าวิจะเป็นเกมข ของใครครับ
ลุ้นเต็มที่ลุ้นเต็มที่เพชรบึงกาฬแดงน้ำเงินแอดเทวดาโอ้โหเมื่อกี้ส่งไปแล้วนะครับส่งหัวออกไปนอกเชือกเลยเอา น้ำเงินนะครับส่งแดงไปเลยอ่ะเอา แอดเทวดาตั้งรับไว้เพชรบึงกาฬบุกเข้าไปอีก แอดเทวดาไม่เข้าแล้วนะครับ เอาเอามาเลยมาเลยล็อกไว้ตีไป ตีได้ตีไปตีได้ตีไปกรรมการแก่แยก โอ้ไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรบึงกาฬนะครับโรงเรียนกีฬาโคราชเป็นฝ่ายชนะแอดเทวดาต่อสุรัตน์ไปอย่างดูดีเลยนี่นะครับมาดผู้ชนะนี่แหละครับ